เจ้าออโต้ก็เป็นไก่ที่ชนสนิท เบอร์แข้งดี ถือว่าเป็นไก่ที่ครบขบวนเพลงของไก่เชิง เป็นไก่สามสไตล์ สไตล์ที่ดีที่สุดของไก่เชิงก็คือสามสไตล์คือล็อกมุดมัด เจ้าออโต้เนี่ยเขามีความพิเศษตรงที่ว่าแม้กระทั่งว่าเขาไฟกับ ปากก๋อยมาบ้างแล้วนะ แต่เชิงชนเขาก็ยังแน่นสนิท เป็นสายไก่เชิงไทยโบราณสามสไตล์เหมือนเดิม แล้วก็เบอร์แข้งดี ตัวนี้เบอร์แข้งพิเศษมากเจ้าออโต้นะ เป็นไก่ที่มีพรสวรรค์ทั้งตัวเขาและการถ่ายทอดพันธุกรรม ถ่ายทอดลูกได้ดีมากเซเอเนี่ยได้นำมาให้พี่ตอนแปดเดือน ได้นำมาให้เลี้ยงชนกัน ก็ได้รับชัยชนะมาแล้วก็ พวกพวกชาวไก่ชนและหลายท่านขอซื้อค่าตัวก็เป็นล้านนะนะ แต่ก็พี่กับเซเอก็คุยกันแล้วว่าคงไม่ได้ขายก็คือเอาไว้พัฒนาสายพันธุ์ลูก
สายเจ้าออโต้เนี่ยคือพ่อก็เป็นเพชรดำส่วนแม่เนี่ยเป็นลูกสาวกระทิงออกลูกมาก็เป็นเจ้าออโต้ซึ่งจะเป็นสายของพี่ไหนอยู่แล้วครับตอนหนุ่มเนี่ยก็ชนะประมาณ สามสี่ ไฟต์ก็อันกันหน่อยไม่ถึงอันก็มี แล้วคราวนี้การจ่ายลูกจ่ายหลานของเขาเนี่ยผลงานอย่างที่เราเห็นที่ผมลงคลิปอยู่ประจำอยู่แล้ว เชิงลีลาค่อนข้างจะแน่นและเข้าไก่ไวจุดเด่นของเขานะครับ ซึ่งเป็นสไตล์ของไก่เชิงของพี่ไฉนดอนเมืองเลยครับผม
คือถ้า เอฟ ซี ของพี่ไฉนเนี่ยจะรู้นะครับลูกออโต้ไม่ว่าลูกออโต้หรือว่าหลานออโต้เนี่ยเป็นตัวผู้เนี่ยผมมองดูแล้วเนี่ยเวลาเราไปพัฒนามันไม่พลาดเพราะเราเรียนรัดไม่ว่าจะเป็นพี่ไฉนลงคลิปเนี่ยเชิงชนดีตีเจ็บสายพันธุ์เนี่ยไม่ผิดเพี้ยน นะครับแล้วยิ่งเราได้ไปพัฒนาเนี่ย ถือว่าเราได้ของดีไปพัฒนาแล้วผมว่าไปเนี่ยต่อยอดพันธุกรรมแล้วก็จับจ่ายให้พี่น้องที่อยากได้พันธุกรรมเอาไปต่อยอดพัฒนากันเมื่อเราได้ของดีไปนะครับยังไงการจ่ายลูกจ่ายหลานเนี่ยมันก็ต้องดี ผมประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ธวัชชัยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ไฉนดอนเมืองที่เอ่ยปากอะไรแล้วที่พี่ไม่เคยให้ไม่มีครับให้น้องเสมอมาก็ขอบคุณเสี่ยเอด้วยนะครับขอบคุณท่านรองอเนกด้วยนะครับที่ได้แบ่งปันถ้าท่านรองไม่แบ่งให้เนี่ยผมก็คงไม่ได้แน่นอนครับเพราะไก่เนี่ยพัฒนาอยู่ที่บ้านท่านรองขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกทุกคนครับที่มีส่วนร่วมนะครับที่ให้ได้สายออโต้นะครับเอาไปพัฒนา
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ขอแสดงความยินดีนะกับทางเสี่ยใหม่นะฮะแล้วก็ทีมงานครอบครัวด้วยเนี่ยแหละครับ พี่มีแต่ให้
ใช่ครับ
น้องมีแต่รับรับสิ่งดีๆจากพี่แล้วก็มอบสิ่งดีแบ่งปันให้กับพี่น้องวงการไก่ชนครับขอบคุณทั้งสี่ท่านด้วยครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับครับครับ